สวัสดีนะครับ ผมเฮลนะครับ จากช่องมาตินจินตะนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไป เที่ยวหรือว่าพาไปกินที่ไหนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเงินนะครับ การเก็บเงินหรือว่ามุมมองเรื่องเงินเนี่ย มันควรจะเป็นแบบไหนในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยนะ สิ่งที่จะยกมาเนี่ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมการเงินครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ สามเหลี่ยมก็คือพีระมิดครับ พีระมิดเนี่ยมันจะแข็งแรงได้มันต้องมีฐานถูกไหม เพราะฉะนั้นฐานของพีระมิดชั้นแรกเนี่ยมีสองขาด้วยกัน ขาแรกเนี่ยครับเขาเรียกว่าเงินสำรองฉุกเฉิน เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยก็สำรองไว้เพื่อเกิดเหตุ อุบัติเหตุกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจย่ำแย่โรคระบาด ทำงานไม่ได้ เราต้องดึงเงินตรงนี้มาใช้แน่นอนถูกไหม เราจะมีเท่าไหร่แต่ละคนไม่เท่ากัน คำนวณจากรายจ่ายนะครับ ถ้ารายจ่ายของคุณสมมุติง่ายๆ รายจ่ายของคุณหมื่นหนึ่งคุณคูณไปเลยหกเดือน เพราะว่าถึงคุณจะต้องหยุดทำงาน ทำงานไม่ได้เนี่ย รายจ่ายมันไม่หยุดด้วย คุณต้องมีรายจ่ายเตรียมไว้หกเดือน ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทคูณหกเท่ากับ หกหมื่น เออ อย่างของผมก็ประมาณเดือนประมาณเกือบ สามหมื่น อ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยอาจจะต้องมีถึง แสนแปด ถามว่าโหยทำไมเยอะจังอ่ะ ก็ลองคิดดูเลยครับ สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย พอไหมล่ะ เออ มันต้องเก็บไว้เยอะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า วิกฤตอะเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปเมื่อไหร่ เราก็ต้องมีเงินเตรียมไว้ถูกไหมอ่ะ แล้วเงินตรงนี้ครับ เราจะไม่เก็บเกิน เกินหกเดือน หรืออาจจะเก็บเกินนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้เกินหกเดือน เพราะว่าเราสามารถเอาเงินเนี้ยไป วางในที่ที่มันมีผลตอบแทนมากกว่านี้ เพราะเงินในออมทรัพย์อะครับ ผลตอบแทนมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าตีซะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะยังไม่ชนะเงินเฟ้ออยู่ดี เงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณฝากเงิน หนึ่งร้อย บาท สิ้นปีคุณจะได้ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทจากธนาคารถูกไหม แต่ว่าเงินคุณค่าเงินคุณน่ะ มันก็จะถูกลบด้วย เงินเฟ้อ สาม บาท เท่ากับคุณเหลือเงินแค่ เก้าสิบแปด บาทเอง เห็นไหม คุณขาดทุนแล้วนะ แต่ว่าที่ต้องฝากในออมทรัพย์เพราะว่าสภาพคล่องมันสูงครับ ใช้จ่ายอะไรเราไปดึงมาได้เลย แล้วก็ความเสี่ยงต่ำ คุณเงินคุณก็ถูกขโมยไปแค่เงินเฟ้อนี่แหละ ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเงินต้นไม่ได้หายพรวดพราด ทีนี้พอเรามีเงินสำรองฉุกเฉินแล้ว ขาที่สองของพีระมิด หรือสามเหลี่ยมการเงินก็คือ การป้องกันความเสี่ยงครับ คุณจะป้องกันความเสี่ยงยังไง ง่ายๆเลยครับ ซื้อประกัน ประกันทุกอย่าง ประกันบ้าน ประกันรถ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรง คุณสามารถซื้อ ความคุ้มครองล้านหนึ่งด้วยเงิน หมื่น บาทถึง สองหมื่น บาท ก็คือถ้าคุณซื้อประกันเนี่ย สองหมื่น บาทต่อปี สิ้นปี คุณตรวจเจอว่าคุณป่วยเป็นมะเร็ง บริษัทประกันจ่ายทันทีเลยนะ หนึ่งล้านบาท หรือ สองล้านบาทตามสัญญาเพื่อให้คุณไปรักษาตัว แต่ถ้าคุณไม่มีลองคิดดู ถ้าคุณไม่มีประกัน คุณเป็นมะเร็ง คุณจะเอาล้านบาทนั้นมาจากไหนอะ เออ ลองคิดดูนะ อ่า หรือว่าถ้ารถชน บ้านไฟไหม้อะไรเงี้ยครับ เราก็จ่ายส่วนน้อยเพื่อ จะเอาเงินส่วนมากเนี่ย มา มาใช้สอยเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้ อ่ะ อันนี้ถือเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับ จ่ายน้อยเพื่อเอาความคุ้มครองมากๆ อ่า เมื่อเราป้องกันความเสี่ยงแล้วมีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วเราถึงจะเริ่มออมครับ ก็คือ ขั้นที่สองของพีระมิด เงินออมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี ระยะกลาง สามถึงห้า ปี แล้วก็ระยะยาวเลยก็คือ สิบ ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ระยะสั้นเนี่ยก็จะเก็บไว้สำหรับซื้อของกระจุกกระจิกที่เราอยากได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างผมอาจจะได้อยากได้กีตาร์ใหม่ หรือว่าอุปกรณ์แต่งบ้านใหม่ หรือว่ากล้องใหม่อะไรเงี้ยครับ กระจุกกระจิกหมื่นสองหมื่นเราก็ค่อยๆเก็บเอาใช่ไหม แล้วก็ถ้าระยะกลาง สามถึงห้า ปีเนี่ยอาจจะเป็นการดาวน์รถ เก็บไว้ดาวน์บ้าน หรือว่าเตรียมค่า เข้าเรียนลูกเทอมแรกอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีค่าเสื้อผ้าค่าอะไรเราต้องใช้เงินก้อน อ่ะ เราเตรียมไว้อย่างนี้ แต่ว่าเงินระยะสั้นกับระยะกลางที่เราออมเนี่ย วันหนึ่งเราเอามาใช้มันหาย มันกลายเป็นศูนย์อยู่ดีถูกไหม มันไม่ได้ไปงอกเงยสร้างหลักประกันอะไรให้ครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายของการออมก็คือ การออมระยะยาวครับ การออมระยะยาวเนี่ยเพื่ออะไร จุดประสงค์หลักๆสองอย่างเลยนะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมยกให้ฟังสองข้อก็คือ เพื่อเป็นเงินเกษียณหลังจากเราทำงานไม่ได้แล้ว ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าเราไม่ทำงานแล้ว เออ เราก็ยังต้องใช้เงินอยู่ไปจนวันตาย อ่ะ เพื่อการนี้หนึ่ง แล้วก็เพื่อเพื่อเป็นค่า ทุนการศึกษาลูกครับ อีก ยี่สิบ ปี ลูกผมก็เข้ามหาลัยพอดี ตอนนั้นเนี่ยต้องมีค่าหอ ค่าเรียน ค่าอุปกรณ์ ค่าเสื้อผ้า ค่า อ่า ไปกิจกรรมไปเที่ยวกินลงกินเหล้าอะไรของเขาเนี่ยครับ เราต้องคิดให้เบ็ดเสร็จเลยนะ เด็กมันต้องโตวันหนึ่งอะ มัน มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายพวกนี้แล้ว ผมลองคิดคร่าวๆแล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ตีซะล้านหนึ่ง ผมจะเอาเงินจากไหนมาล้านหนึ่งล่ะ ถ้าผมไม่เตรียมตั้งแต่วันนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาไปเก็บในออมทรัพย์อะ ดอกเบี้ยมันก็ อื้อหือ น้อยเหลือเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วยนะ จริงๆมัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เลยนะ ถ้าฝากประจำก็อาจจะ สอง กว่าๆ แต่ไม่ถึง สาม เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะ การออมระยะยาวเนี่ย เขา จะเอาไปออมในการลงทุนครับ ซึ่งคือชั้นถัดไปของพีระมิด คือชั้นที่สาม การลงทุนเนี่ยก็จะมีอยู่สาม สามระยะด้วยกัน ก็คือการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำ เมื่อความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็จะต่ำนะครับ ถ้าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง อ่า มันเป็นอย่างนี้ ความเสี่ยงต่ำอะไรบ้างล่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า ตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ชนะเงินเฟ้อแต่ก็ไม่แพ้เงินเฟ้อ คือถ้าคุณฝากไปร้อยเนี่ยปีหน้าร้อยสามบาท เงินเฟ้อ สามบาทลดค่าเงินคุณไปสามบาทคุณก็ยังเหลือร้อยหนึ่งถูกไหมเออมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ถ้าผลตอบแทนปานกลางก็คือในกองทุนรวมครับ ซื้อกองทุนรวมเนี่ยผลตอบแทนประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตามตำรานะ เราก็จะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นในหุ้นนะครับในหุ้นเนี่ยผลตอบแทนจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับบางทีก็ไม่ถึงอย่างปีนี้อาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ว่าถ้าถามว่าอ่าแล้วเราจะลงทุนอะไรก่อนดีล่ะ เราไม่มีความรู้เลยนะเราไม่เคยลงทุนเลยนะก็ง่ายๆครับลงทุนในความรู้ก่อนเลยครับ หาเวลาหาความรู้นะครับเงิน เก็บมันไว้ก่อนก็ได้มันไม่เน่าไม่เสียแต่ถ้าคุณไปลงทุนโดยไม่มีความรู้เนี่ย เจ๊งแน่นอนฮะพอเราอ่ะเราศึกษาแล้วเราดูแล้วว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ได้มากหรือน้อยเราก็ลงตามที่เราจริตของเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ทีนี้มาดูว่าถ้าเราเก็บเงิน หนึ่งพัน บาท ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งพัน บาททุกเดือนเป็นเวลาสิบปีเดือนละพันคูณสิบสองเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน คูณสิบปีเท่ากับ หนึ่งแสนสองพัน ถูกไหมครับ ถ้าเราเอาไปวางในที่ที่มีผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินมันจะเป็นเท่าไหร่ลองดูนะครับเงินแสนสองเนี่ยถ้าไปอยู่ในช่องความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำเนี่ยมันจะงอกเงยกลายเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะครับ ก็ผลตอบแทนก็จะประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเออ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ สำหรับการที่เรา ไม่คิดว่าเงินต้นเราจะหายไปเลยอะไรเงี้ยครับใช้ได้สำหรับคนรับความเสี่ยงได้ต่ำ แต่ถ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินแสนสองของคุณเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงิน สองแสนสามหมื่นหกพันห้าสิบแปด บาทดอกเบี้ยคุณได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท เออเข้าท่าไหมก็เยอะอยู่นะ เออ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยถ้าคุณเอาไปลงในที่ที่ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงก็คือหุ้น นะครับผลตอบแทนเตรียมต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณก็จะได้เงินอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือผลตอบแทน ตีเป็นตัวเลขเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทอ่ะเกือบ สองแสน อ่ะ อ่าแต่ว่ามันไม่ได้เก็บกันง่ายๆนะครับเก็บกันเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเริ่มเก็บได้แล้วแล้วก็ ที่ที่บอกอย่างเงี้ยคือชี้ให้เห็นว่าอะไรเงินต้นคุณเท่ากันเนี่ยแต่คุณเอาไปวางไว้แต่ละที่เนี่ย มันโตต่างกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราแล้วว่าเรารับความเสี่ยงได้ไหมได้ถ้าได้ได้แค่ไหนแล้วเราก็หาความรู้กับมันแล้วก็ ลงทุนอย่างมีวินัยครับ เพื่อวันที่เราเกษียณหรือว่าลูกเรา โตเข้าโรงเรียนเข้ามหาลัยเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกุลีกุจอไปหายืม ขายของรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาเรียกกันว่าขาย เออ นั่นแหละครับ ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ความรู้เรื่องเงินให้เพื่อนๆใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็มาตามดูแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็คิดอะไรได้ ผมก็ทำมาให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ